เสียงรถมา เอาน้ำมาส่งบ่วะ น้ำ น้ำเบิดบ่ รถส่งน้ำ น้ำก็กินดีนะช่วงนี้เนาะ คนแหมน้ำ ยามร้อนยังยังสแต็กดีเด้ น้ำนี่โอ้ขาดบ่ได้เด้ กินดีนะคน ฮ้วยคันก็บ่ได้มีน้ำนี่ตายแล้ว <laughs> บ่ได้กินน้ำนี่คนนี่ตายแท้ๆว่ะ น้ำก็ขายดีนะ รถน้ำนี่สองสามคันน่ะ หลายเจ้าอยู่สองสามเจ้าเรียนพัน ขายดีเป็นจั่งใด ถังถังละสิบบาท ถังถังละสิบบาทนะ ขายดีอีหลีเดะ ของข้อยลงเทื่อละสิบถัง บ่พออั่นสองสามอาทิตย์เบิดนะ คนกินดีเดะ <laughs> สแต็กดีมันแดกดีเดะแซ่บดี ขาดน้ำบ่ได้คน แซ่บเดะ เสียงห่านแตกโคมๆอยู่ มันบ่ค่อยลงมา ซุเที่ยนี่มันมันมันสิร้องแต๊กแซวๆลงมาเลย มันบ่ค่อยลงมา ฟักไข่ สงสัยฟักไข่บ่ห่าน ฤดูฝนมันฟักไข่ เขาเจ้าขังไว้บ่เขาเจ้า เขาเจ้าปลูกมันนะ อยู่อยู่ข้างหลังข้อย เจ้าไถหว่างสองสามมื้อ เสียงรถอีแต๊ก สามมื้อ เจ้าไถ ปลูกมันปลูกอ้อยนะ ปลูกมันสำปะหลัง มันมันสำปะหลังมันแก้วเนี่ย ไก่ข้อยฮ้วยข้อยได้ขังไว้ มันสิ มันสิไปจิกอันนี้ ย้านมันไปย่ำดินเขาเจ้า ข้อยขังไว้มันก็โดดออกคือเก่าบาดนี้ มันบินออกนะ ต้องเอาซุ่มขังมีอยู่ซุ่ม ขังไว้เลยนะบ่ให้มันออก อย่าไปมั่ว มันเขาเจ้าป่ามันเขาเจ้า ไปจิกมันเขาเจ้าตายซะเนี่ย ปลูกเขาเจ้าปลูกเรียบร้อยแล้ว เจ้าขังไว้ ไก่เหลือสามตัวมื้อวานนี้ คันคันมันได้อิ่มกินอิ่มแล้วมันก็บ่ไปไสนะมันสินอนอยู่คอกมัน คันคันบ่ได้สแต็ก บ่ได้แดกแหน่แดกสแต็กแหน่มันหิวนะ มันก็ไปหาเลาะคือคนนะ หาเลาะกินแหน่ข้อยก็บ่มีแหน่มันแดกเดะ คร้านเกลี่ยมัน ให้มันไปหาแดกธรรมชาติ หาสแต็กธรรมชาติ